สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มงคลโชค89ครับ มื้อนี้ผมจะพาท่านมาชมคลิป การเอาเงินฮาง สมัยรัชกาลที่ 4 มาทำพิธีปลุกเสก ด้วยน้ำตาเทียน เพื่อขอหวย โดยคุณตาฝันแม่นครับ เป็นผู้ทำ เชิญชมคลิปได้แล้วครับ
เอาก็เลขสวยแต่ข้าวนี่พ่อ
มันก็เป็น นะ
3443 ก็ได้ว่าซั่น
ตัวแรกนี่สิตีเป็นเลขหยังเนาะบัดนี้เลข4บ่พ่อ
คิดว่าเป็นเลข3แล้วนี่
พี่ดิตัวแรกอยู่ทางซ้ายมือพี่ดิทาง
ตัวแรกไหมตัวแรกตั้งพี่ไหม
ใจ
ซ้ายมือพี่ดิ
ใจตัวแรกทั้งพี่กับบ้านเป็นชีว่าเป็นชีก็เป็นหาตอนแล้ว
โอ้ งามเลยตัวอยู่กลางเป็นล้อลิงบ่พ่อคือเป็นเลขหยัง
ก็เลยว่าตีเลย มันเป็นว่ามันเป็นชีเดียว
เราตีเป็น344เนาะเอาเนาะตีเป็น344ว่าซั่นเราว่า
3 4 4 3 5 5ไปสั่นแหละ
เราตีเป็น 344
เอาทางไหนหัวนี่
เดี๋ยวมาขอเบิ่งในบัดเอาทั้งพี่นี่
เนี่ยมันอัน
ซุ่มตีออกมาแล้วเนาะ
อืม
จังซี่แม่อัน
นี่เราตีออกมาแล้วได้จัง
อื
มัน
ซี่แล้ว
ม
กอปรับมานี่มาเนี่ยกอมานี่ก็งอมานี่
ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวได้พอเด้อ
มานี่มานี่มันก็เกี่ยวมานี่ ตัวนี้มันก็กอมานี่ มานี่จงว่าเบิ่งมันยังมันเพียฮอดพี่แล้วพี่มันก็เช่าแล้วนี่ มันก็สิเป็นชีบ่เป็นชีมันก็เป็นเก้าได้เป็นชีได้
เป็น4 ได้เป็นเก้าได้ติ
เป็นสั้นดอก
เออ
ตีออกมาได้ตัวนี้ติ
นั่นเอา
ตีออกมาจังซั่นแหละแต่ก่อน
โอ้เอาเงินห้างเฮ็ดอ้าคือโตงามแต่ว่าเนาะเว้าแล้ว
นี่แหละ
จังว่าเฮ็ดง่ายๆเด้
ก็ได้วะ เป็นมาล่องง่องไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ
เออเป็นไง คักจะที่ครับเฮ็ดง่ายๆจังว่าบ่มี
เป็นเลขที่
ครับ
ขีดเทียนแม้แต่ก้อนเดียวเลย
เฮ็ดง่ายที่สุดติ
บ่มีขีด
ย่อยปั๊บเป็นโตเลย
บ่ ย่อยปั๊บเป็นตัวจนของสี่ได้ติ
เออ
นี่เงินห้างเนาะครับเนาะ
พันยาบ่ทันแล้วเนี่ย
ครับ
เงินห้าง
พันยาสูบบ่ทันแล้วเป็น
แล้ว
ได้3ตัวแล้ว ต้องย้ายไปจนว่าเอามาเฮ็ดแล้วล่ะว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นเนี่ย
เอาแล้วบัดนี้ลักทั้งไหนเป็นหัวเป็นหางบัดนี้พ่อโอ้ตัวแรกนี่พ่อตีเป็นหยังนี่พ่อเจ้าตีเป็นหยัง
ตีเป็น 3
อืมคือครับ ตัวแรกเป็นสามเนาะ
แยกนี้มันเป็นสินะต้องเบิ่งเอาสิเด้
อืมอืมอืม
ตีเป็น3
ตัวแรกตีเป็น3ตัวที่2ตีเป็นหยังนี่คือล้อลิงแต่ว่า
ตีบ่ ตีเป็นชีนแล้ว
ตีเป็น4
อืม
ตัว
คันมันบ่ยาวไปพุ่นนี่สิตีเป็น2
โอ
อ้ื
3 2จังซี่
ม
บ่
อืม
โอ้ตีเป็น 2ติ
บานี้โตนั่นนั่น
เอาพอนั่งทั้งพุ่นก็ได้เด้อพอเด้อ
อืมอืมให้พ่อไปนั่งวิเคราะห์ครับ
เดี๋ยวอัน
นั่งวิเคราะห์ให้นะ
ผมจะทายครับผม
โอ้ยเอาอันนี้มาเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
นั่งเว้าสู่ฟังเนี่ยผมก็
เราจะฟังนะ
เลี้ยวเบิ่งผมก็ว่านมันข้อควายเนาะอันนึง
เออบ่น้อง <laughs> ก็
คือข้อควายอันนึงคือจอจานเนาะเดี๋ยวเบิ่ง จะจักสิว่าจังได ต้องผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าเราเฮ็ดอยู่ตลอดชีวิตนี่เราเฮ็ดแต่น้ำตาเทียนเราก็สิวิเคราะห์ได้ชัดเจนกว่าเฮานะ
อันนี้
อันนี้เฮานี่ว่ามันกำตาเด้นี่
อันนี้เอาเลขด้วยน้ำตาเทียนบ่ครับนี่อันนี้ โอ
เอาเลขด้วยอันนี้แนวเอาเลขนี่
้ ครับ
เงินห้างข้องูสิงนี่ว่างขอรออยู่
เงินห้างข้อมูสิงเขาเรียก
แต่ว่ามาผ่านพิธีกรรมที่อีพอเราเฮ็ดนี่
ครับ
เอาสิ
เอาไหน ฮะ
เอาล็อกเบิ้งต้องล็อกใส่
โอ้เอา
ล็อกใส่ วันอังคารข้างขึ้น32เข้าแล้วที่นี่
เอา
32
ตัวแรกได้เป็นลักษณะนั่นเลยตีว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มงคลโชค89
เมื่อนี้ก็ มาหาคุณตาฝันแม่นหลังจากที่มีคนเอาเงินห้างนะครับเงินห้างโบราณนี่นะครับ เงินห้างโบราณก็เป็นลักษณะนี้แหละครับตั้งแต่สมัยใดนี่พอเงินนี่เขาเจ้าใส่ในยุคใด
รัชกาลที่4
รัชกาลที่4นะครับเงินนี่ใส่ตั้งแต่รัชกาลที่4อีพ่อก็เอามาเข้าพิธีแล้วก็ได้มาทำเอาหวยนะครับ
32
ซึ่งเป็นหวยน้ำตาเทียนซึ่งอีพ่อเป็นผู้ทำพิธีเองนะครับอีพ่อวิทย์นะครับหรือคุณตาฝันแม่นนี่แหละเพิ่นทำพิธีก็ได้ยังสี่แหละครับพ่อพี่น้อง FC ครับก็ลองวิเคราะห์ไปน้ำกันลองใส่วิจารณญาณนะครับในการวิเคราะห์ซอยกันใส่สติวิเคราะห์ซอยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้แอดก็ มืดตึบแล้วครับ เลขตัวทั้งนานะครับ อีพอละวาเราตีเป็น3ละวา ซึ่งตัวที่2นี่ ซึ่งแอดเองก็เห็นเป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายๆข้อควายนะครับแต่ว่าอีพอเราตีเป็นเลข4บ่พอ
แต่ว่าตีเป็นสี่
ตัวกลางเป็นตีเป็นเลข4บ่
<coughs> ตั้งว่าเอาล็อกมาใส่เบิ่งมันตีเป็นสี่เลย ตีเป็นสี่เป็นสองก็ได้
ตีเป็น4ก็ได้เป็น2ก็ได้เนาะพอเนาะตัวกลางแม่นบ่ ตัวริมสุดนะครับทั้งฝั่งขวามือนะครับพ่อพี่น้องอีพอเราตีเป็นหยังพอ
เก้า ใช่นี่บ่
ครับผม
ตีเป็นอันนั้น คันที่ว่าเก้ากับบ่แมนมันยาว
อ๋อ
ก็เลยตีเป็นอันสี่เป็นหาเลยเรียกว่าตีเป็นเลขเป่าสี่สี่จังซี่นะ
อื ม
โอ้ตีเป็น 4 4กับ4
เออครับครับครับ
3 4 4จังซี่บ่
ก็คิดว่าไปจัง
อืม
โอ
ซั่นล่ะ
้เอา
โอ้ เลขก็บ่หลายคู่เนาะ
เออ
ครับครับครับ
กับพ่อแม่พี่น้องก็ล่องนั่นเบิ่งครับล่องวิเคราะห์เบิ่งเด้อแต่ว่าก็ตรงนี้วิจารณญาณไผมันงวดที่แล้วก็07ครั้งนี่แหละเนาะพอเนาะเฮาตีตัวหลังบ่เป็น7แล้วเฮาตีตัวหลังไปเป็นแนวอื่นแต่ว่าเพิ่นผู้ตี
อืม เออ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 
ตัวหลังนี่เป็น7ก็ถือกอยู่ผู้ถือกน้ำเหล้าก็มีนะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่ตั้งแต่ ผู้ใดสิวิเคราะห์ไปจังใดนะครับเงินห้างโบราณนะครับพ่อพี่น้องก็ลองเบิ่งดีๆนะครับ ซึ่ง เงินนี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4นะครับเนื้อเงินก็สิเป็น ทองเหลืองผสมกันกับเงินบ่พอแม่นบ่
เออทองสำริด
ทองสำริดนะครับ ผสมกันกับเนื้อเงินนะครับ อันนี้ก็ได้ ซึ่งเป็นรูปผู้ชายก็มียิ่งอยู่คนละแก่เฝ้ากงจักอยู่กลางนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสังเกตนะครับสิเห็นเป็นลักษณะนั้นเอามาวิเคราะห์เลขกันต่อครับ ซึ่งคุณตานะครับ เอาตามคุณตาแล้วเนาะอันนี้ก็คือเฮาเว้าเรียง
อืมอืม
ความเห็นของเฮาแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเว้า ความคิดเห็นของคุณตาบัด
อันนี้เป็นหยังคุณตานี่เป็นตัวกันบ่ฮึตัวใดคิดว่า
เฮาก็เบิ่งเอาเนี่ยแบบว่าเนี่ย
โอ้
เนี่ยเฮาก็เบิ่งเฮ็ด
อันนี้มาอยู่ในนี่แล้ว
อีพ่อจับกลุ่มกันได้เป็นจังซี่บ่พ่อ
เออ
จับกลุ่มกันจังซี่
จับคู่กันแล้วได้เป็นจังซี่เนาะ
เออเดี๋ยวคือว่าเฮา3 4คิดว่าเนี่ยคำ มันบ่เป็น3 4มันต้องเป็น3 2 2 3เออมันจะเป็น2 3ดิ
2 3
แต่ว่าใด
หมายถึงเอาตัวใดเป็น2พ่อนี่
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เป็น2ตัวกลางเป็น2เนาะ
แต่ว่าเลขมันก้อนนี่มานี่มันมาพี่บาท
โอ้โอ้ลักษณะการก่อมันก่อลักษณะนั้น
มันมาพี่อาจมันสิบังเฮาไว้ เป็น4ก็ได้เป็น2ก็ได้
มันคือจอจานมันเลยสิเป็นสีแม่นบ่
เออ แต่มันบอกเพิ่นเขาเว้ามาอยู่มันจอจานมันเป็น7ผู้แต่ว่ามันมีอยู่
อันนี้ อันนี้เฮาดึงมาพี่วะอันนี้เฮาดึงมาพี่วะนี่ตัวนี้จังซี่วะเนาะ
โอ้ จอจานมีโอกาสเป็น 7
เออ เอานะครับ
แม่นบ่
มีโอกาสเป็น7
เป็น7เป็น4เนาะพอเนาะ เออคือบัดนี้ ตัวหลังนี่คือเป็นหยังไดแน่เป็น9เป็น7คือกันบ่
บ่เพิ่นตีเป็นอื่น
บ่มันสิเป็นเป็น4
ครับ
มันขันลักษณะนี้มันสิเป็น4ก็ได้
เพิ่นวิเคราะห์มาแล้ว
เป็น4
ครับ
เป็นเลขเก้าก็ได้
เป็น4ก็ได้เป็นเลข9ก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันมี94
โอ้มันเข้าอยู่บ่94น่ะ
เก้า94นี่มันมี
บัดนี้ ตัวเลขนะครับขออนุญาตทับไว้จักหน่อยนี่นะ
บ้านนี่
ซึ่งอีพ่อตีมาแล้วก็ตีเป็น35เนาะพอ
อืมอืม
35 34คันเป็น3ตัวก็เป็น344ว่าซั่นแล้วว่า แล้วก็45 94แล้วก็345นะครับแล้วก็44แล้วก็93อันนี้ก็คือประสบการณ์ มากกว่า40ปี50ปีพู้นละที่เราเฮ็ดมานี่
ครับ
เราวิเคราะห์จังซี่นะครับพ่อแม่พี่น้องสิวิเคราะห์เป็นจังไดก็ลองเบิ่ง นะครับ ซึ่งเลขชุดนี้นี่มาเข้ากันกับอีหยังนี่พ่อเลขที่เขียนไม้ที่จุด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 ไว้นี่
จะมาเข้ากับ ล็อก
โอ้มาเข้ากับเรา
เออ
อืม
โอ้ คันทางล็อกก็สิเป็นจังซี่นะครับแต่เข้ากับทางล็อกกันมีโอกาสเปลี่ยนไปได้ก็คือ23 44
ครับ อืม
32 93 94 35นะครับเนี่ยมันก็เข้ากันพอดีนี่ล่ะพอ
อืม ครับ อื
อืม
เข้ากันครับอันนี้อยู่เด้ล่ะนี่
ม
อืม
นี่เด้นี่เด้เข้าอยู่ตัว
เออ
อืม
เข้าอยู่นี่เห็นบ่ที่พ่อตีไว้นี่มันก็ไปเข้ากับล็อกทั้งพุ่นอยู่ล่ะเนาะ
อืม
มันเปลี่ยนซั่นอีพ่อว่าเฮ็ดบาทเดียวได้เลยบ่ได้เฮ็ดยากจักเม็ดแต่อย่างใด
นี่แล้วก็มี
เฮ็ดบาทเดียวแล้วจดเลยนะครับซึ่งตัวเลขก็เป็นไปตามนั่นนะครับตามที่เราวิเคราะห์พ่อพี่น้อง FC สิวิเคราะห์ตัวใดนะครับก็ลองวิเคราะห์ไปนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันส่วนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ใส่สติในการวิเคราะห์ดีๆใส่สติในการที่เอาไปลงทุนนะครับก็ลองวิเคราะห์กันเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ อันนี้ก็ ทางช่องนะครับให้เพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซึ่งลังเทียกับว่านมันจับว่างพุ่นละครับ ลังเทียบ่ถือก็ได้แบมือเพิ่งเซิงคือกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ สำหรับ เลขหวยเนาะ มันบ่มีผู้ใดรู้เป็นที่แน่ชัดอันนี้ก็คือ ว่าง่ายๆว่าเป็นความเสี่ยงนะครับการลงทุน ลักษณะนี้เป็นความเสี่ยงครับพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ได้
สรุปแล้ว คุณตาฝันแม่นได้วิเคราะห์เลข ตามน้ำตาเทียน ที่ทำในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นไปตามกระดาษสีขาวๆนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา นำไปวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะครับ ก็สนับสนุนหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้ ท่านผู้ชม ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามผมไปเรื่อยนะครับ ผมจะมีคลิปเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณครับ